สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะคะ วันนี้เรามาทำเห็ดผึ้งนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งที่ดอกเล็กๆ ส่วนหนึ่งเราตัดขาทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้ว เห็ดผึ้งส่วนหนึ่งนะคะ เราก็เอามาต้ม ต้ม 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 เอาดอกเล็กๆ เล็กๆ เนี่ย เห็นไหม ตะมุตะมิ หนอนไม่ทันได้กินหรอกจ้า สายฝน <laughs> สายฝนไปจกเอามาก่อน เห็นไหมจ้าทุกคนจ๋า นี่ เห็นบอ เห็นบอ นี่ เห็นบอ เห็นบอ ดอกตะมุตะมิ ดอกเล็กๆ เล็กๆ เนี่ย อืม จะเอากลับไทยจ้า นี่ล่ะ นี่นะ ยังไม่รู้จะเอากลับยังไง แต่ว่าก็เราจะเตรียมการไว้ก่อน <laughs> เราเตรียมการเอาไว้ก่อนนะคะ อยากให้กินแบบอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาดูนะ นี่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  เห็นบอ เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะให้มาดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้อีกสักแป๊บหนึ่งก่อน ลดไฟก่อน เดี๋ยวมันจะท่วม ฟองมันจะท่วม ที่ใส่อะ <coughs> ฟองมันท่วมเพราะว่าเราใส่เกลือลงไปปุ๊บ เกลือมันก็จะกัดอะไรที่มันเหมือนแบบมีสปอร์เห็ดอื่นมาปนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกัดออกกัดออกมันก็กลายเป็นฟองนะทุกคน เสร็จแล้วต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็จะเอามาแพ็คใส่ถุงนะจ๊ะ นี่เราจะพาทุกคนมาดู เห็ดผึ้งขาลาย นี่เห็นไหมต้มแล้ว อันนี้มันช้ำเด้อทุกคน มันก็เลยดำ <laughs> ดูนี่เห็นไหม เล็บเล็บ เวลาเวลาทำน่ะ มันไม่ค่อยไอ้นี่ มันก็ขาวนะทุกคน แต่ว่ามันมันช้ำไงทุกคนเห็นไหม มันจะมีดอกที่ขาวกับดอกที่ดำเนี่ย คือเวลาเราใส่ถุงมาแล้วมันขูดกันสีกันเนี่ย มันช้ำปุ๊บ เวลาเราต้มมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่เห็ดผึ้งขาลาย เราก็จะมาแพ็คใส่ถุงอย่างนี้ไว้ อย่างนี้ แล้วก็เอากลับ แต่ว่าอาจจะใส่น้อย อันนี้มันใส่เยอะเกินไปเนี่ย ใส่เยอะเกินไป ให้ถุงละดอกก็พอแล้วมั้ง <laughs> ให้คนละดอกก็พอแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอ ไม่พอแบ่งกัน <laughs> เนาะ เดี๋ยวจะไม่มี เดี๋ยวจะไม่พอแบ่งกันกินเนาะ เอาคนละดอกก็พอแล้วล่ะ อือ ซ้ำนี่ละก็พอละ <laughs> เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนกลับอ่ะ ก็จะต้องแพ็คอีกทีนึงนี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าเราอ่ะจะใส่เป็นถุงใหญ่เลยหรือเปล่า เดี๋ยวเวลาเราจะกลับไทยเราค่อยเอาออกมาลวกน้ำร้อนอีกทีนึงแล้วก็เอากลับหรือเปล่า เนี่ย แต่ว่ามันหนักมากนะทุกคนเนี่ย แค่เนี้ยตกสี่ห้าโลน่ะ เห็นไหม เพราะว่ามัน มัน มันอมน้ำอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีตากแห้งด้วยนะ อันนี้มันนานแล้วแหละ เดี๋ยวก่อนจะไปดูตากแห้ง เดี๋ยวพาทุกคนมาดู เห็นไหมมันสวยสวยเนาะ เป็นสีเหลืองทองเชียว เนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคน เดี๋ยว ล้างเสร็จแล้ว ไม่ใช่ล้างเสร็จ พูดก็พูดผิดนะ เอ้า ปิดแก๊สก็ไม่ได้มือเปียกอะไร เออ เดี๋ยว เอาไปล้างน้ำ ต้มแล้ว นี่จ้า มันโดนไฟนะทุกคน มันก็จะสีออกจางๆนิดนึงนะคะทุกคนจ้า เห็นไหมเนี่ย ก็จะมีแต่ดอกตะมุตะมิ ขอโทษในความเล็บดำนะคะ เพราะว่าทำเห็ดผึ้งขาลายนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม ตะมุตะมิ แล้วก็จะใส่ถุงแพ็คให้นะ คนละหนึ่งดอก หนึ่งดอก <laughs> เนาะ เออ แบ่งกันตัว <laughs> นี่เห็นบอ แต่ว่าเห็ดต้มเนี่ย เห็ดสดเนี่ย มันต้องจับฉลากนะคะ ทุกคน เอาไปให้ทุกคนไม่ได้หรอก มัน มันหนัก อืม กระเป๋าใส่ไม่ได้เยอะ พอละเห็นบ่ โอ้ ต้มแล้วเนี่ยก็เราก็คือแบบว่าเอามาแล้วเราก็มาใส่ น้ำ เอ่อ น้ำเย็นน็อกน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าความเด้งดึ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 งเห็นไหมดึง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  <laughs> เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราเลือกเอาแต่ดอกอ่อนๆดอกเล็กๆเล็กๆเนี่ยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ตะแกรงนะคะกรองเอาน้ำออกให้มันแบบ หมาดๆนะแล้วเราก็จะจับใส่ถุง นะคะ โอเค เราไปดูดอกใหญ่ๆกันบ้าง อันนี้สำหรับดอกใหญ่นะคะทุกคน อันนี้ผ่าแบบนี้แล้วก็ผ่าเป็นชิ้นแต่ไม่ได้เล็กขนาดนี้นะคือผ่าครึ่ง แล้วก็ผ่าแบบนี้เราเอาไปอบนะคะแต่ว่ามันอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นแช่แล้วเราเลยไม่ได้เอาให้ดู อยากถ่ายไว้เป็นความทรงจำเฉยๆเพราะว่าปีนี้มันได้เห็ดเยอะเนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนขาไงทุกคนนี่ เราก็จะเอาไปตากตากนะไม่มีแดดหรอกทุกคนจ้าก็เอาไปผึ่งใส่พัดลมเดี๋ยวเปิดพัดลมใส่ นี่สามวันสี่วัน สี่วันน่ะถึงจะแห้งได้หนึ่งชุดน่ะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะ ที่พอตากเปล่าเอาแค่วันละ รุ่นละสองตะกร้ามันจะมีให้เราเก็บอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ นี่หัวมัน ก็จะเอารังผึ้งออกนะ แล้วก็หั่นเป็นอย่างนี้ นี่ขาแยกขากับหมวก แต่ส่วนอันนี้ อันนี้ไม่ได้ตากนะ อันนี้ก็ดอกเล็กเหมือนกัน เราหั่นเนี่ยเห็นไหม หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปต้มเหมือนกันแหละ เดี๋ยวจะถ่ายวิธีให้ดู ก็ทำคล้ายๆกันนั่นแหละทุกคน ต้มแล้วก็ ต้มเสร็จเสร็จแล้วก็จะเอามาล้างล้างล้างแล้วก็แพ็คเหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะใส่แยกไง ว่าจะเอาไปส่งให้ทุกคนยังไงอะไรยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ สำหรับรุ่นนี้รุ่นที่สองนะคะ เราตากเสร็จแห้งไปแล้วล่ะหนึ่งรุ่นทุกคน เห็นไหมมัน <coughs> มันมันมันสวยอยู่ แต่ว่ามัน นานได้กินมันนานแห้ง กว่าจะเสร็จสับแต่ละอย่าง อันนี้จะให้ดูนาฬิกา อันนี้เพิ่งตัดขา เอ่อเห็ดขาลายนะคะ อันนี้ เห็ดผึ้งนะ นี่ขาเฉพาะขานะเนี่ย ขากับหมวกที่ตัดแยกออกไปทิ้งนะเนี่ยนี่เกือบเต็มถังเห็นไหมนะ เนี่ย ยังไม่เสร็จอีกเนี่ยทำตั้งแต่แปดโมงอ่ะ บ่ายสองแล้วเนี่ย คิดดูว่ากี่ชั่วโมงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั่วโมงกว่าน่ะ คิดดู เพิ่งจะต้ม เพิ่งจะหั่น เดี๋ยวพาไปดูที่ตากแห้งนะ นี่ ที่ตากแห้ง อันนี้ก็คือรุ่นแรก ใช้เวลาห้าวันน่ะ ทุกคน กว่าจะได้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นเห็ดตากแห้ง ไอ้คือเห็ดอันเนี้ย คือ ตากแห้งอะมันได้แน่ๆ นี่ขนาดแห้งนะ เราก็ยังไม่ไว้ใจเลย เรากลัวมันจะขึ้นราไง กลัวว่า ถ้ามันแห้งไม่สนิท เพราะเราไม่ได้ใช้เครื่องอบใช่ไหมล่ะ เราจะเอาแบบนี้ให้ดูนะ เนี่ย เครื่องอบ เครื่องอบ มันไม่สวยจริงๆนะทุกคน เนี่ย มันอบได้แค่ วันนั้นอบได้แค่ชั้นเดียวนะ ดูดิ เห็นไหม มันไม่สวยจริงๆนะ อืม กลิ่นฟุ้งท่วมบ้านหมด เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปผึ่งใส่ตะกร้านะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอารุ่นที่ตาก ที่ที่ที่เราฝานไว้เมื่อกี้เนี่ย เอามาตากอีกที เอามาตากเป็นรุ่นที่สอง อันนี้รุ่นรุ่นแรก ฝรั่งมาขอซื้อนะเนี่ย ไม่ไม่ขายให้เขา บอกว่าฉันจะเอากลับไทย บอกว่าเห็ดมัน จะหมดแล้วว่างี้ ปีนี้ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเลย เห็ดเหลืองไม่ค่อยมี ไม่ไม่ขายไม่ไม่ได้ตังค์ ได้แต่ได้น้อยทุกคน อืม ค่าน้ำหมูน้ำมันค่าอะไรต่อมีอะไรก็แทบจะไม่เหลือ อืม ได้เหลือได้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านไปรับยายหมายแค่นั้นแหละ <laughs> เนี่ย ได้ตากนะคะนู่นพัดลมก็ดูสิ ตัวแค่เนี้ย ตัวกระจ้อยเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเอารถ เอาเอา ที่อยู่ในรถบ้านเอามาเปิดอีกตัวหนึ่งมันต้องช่วยกันเปิดสองตัวไม่งั้นอ่ะ มันตากไม่ทันแน่เลยมันจะเน่าที่หั่นไว้อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูไอ้ที่ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะ ว่าต้มออกมาแล้วมันจะสวยไหมปะ นี่เราต้มน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็จะเอาเห็ดนี้ใส่ลงไปนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ มันเป็นการรีวิวนะจ๊ะ สาธิต <laughs> สาธิตให้ดูว่าเราทำยังไงนะคะ แต่อันที่จริงอ่ะเราไม่ได้มาหยิบทีละอันทีละอันอย่างนี้หรอกนะ มันบ่ทันใจไหมพี่น้อง <laughs> จับได้ยั่วลงไปเลยอย่างเงี้ย เฮ้ย มันต้องใช้สองมือนะ เฮ้อ เดี๋ยวก่อนนะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็กด เนี่ยใส่น้ำเยอะไปนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำ น้ำออกจากเห็ดอ่ะ มันก็จะต้องออกอีก สวยงามไหมทุกคนดู หม้อก็ได้เนาะ โอ้ย อันเตาบ้านเพื่อนนี่บ่ บ่ทันใจอีหลี พี่ฝนเป็นคนที่ทำอะไรแบบคล่องแคล่วว่องไวเนาะ อืม ทำอะไรช้าๆเนิบๆ โอ้ย เอื่อยอยู่นั่น โอ้ย ไม่ทันใจหรอก นี่ เสร็จปุ๊บ แล้วก็คนๆให้เขาโดนน้ำร้อนทั่วๆนะคะ มันจะได้สวย แล้วเราก็จะหยิบ อืม ใส่เกลือนิดนึง นี่ เขาพาเฮ็ดเนาะ เขาพาเฮ็ด เขาพาทำก็ทำไปตามเขานั่นล่ะพี่น้อง บ่อวดดีอวดเก่งดอก <laughs> เขาพาเฮ็ดก็พาเฮ็ดก็เฮ็ดไปตามเพิ่นนั่นล่ะ เชื่อผู้ใหญ่แล้วจะได้ดีว่าซั่น <laughs> ก็จะมีหลายต่อหลายคนเนาะ ทำไมไม่ปิดหลุม ปิดอยู่เด้อ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ปิดทุกหลุมเนาะ บางทีแบบ มือหนึ่งก็ถ่าย แล้วก็แขนก็สะพาย อ่า ถัง อีกมือหนึ่งก็เก็บเห็ด แล้วก็ถือถัง ถังนี่คือสองข้างนะ แขนสองข้างนี่หิ้วข้างละใบนะทุกคน ถังอะ่ะ แล้วก็ มือหนึ่งก็จับกล้อง จับโทรศัพท์ถ่าย อีกมือหนึ่งก็ถือถัง แล้วก็วาง แล้วก็เก็บ เก็บ เก็บ มันจะให้ทำอย่างเดียวหลายๆอย่างหน่อยๆ ท่านก็ดูตัวข้าพเจ้าบ้าง ข้าพเจ้าตัวแค่ไหน <laughs> เห็นไหม นี่ แล้วเดี๋ยวสีเห็ดมันก็จะ พอมันโดนน้ำร้อนต้มไปนานๆแล้ว เดี๋ยวสีมันก็จะเปลี่ยนนะจ๊ะทุกคน มันก็จะจืดลง อันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ ใครจะเอาไปทำอะไรก็ แล้วแต่เธอ <laughs> นี่จ้ะ แล้วก็จะรอ เห็นไหมพอเราใส่เกลือไปปุ๊บมันก็จะมีฟองขึ้นมา เท่าที่พี่ฝนเข้าใจเองนะ อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ เราก็พูดตามความเข้าใจของเราเองอะนะ เราก็ไม่ได้เป็นผู้รู้หรอก พี่ฝนคิดว่าเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้แหละว่า เอาเกลือใส่ลงไปปุ๊บ เกลือมันน่าจะไปล้าง เอ่อ สปอร์ที่ ที่ เห็ดอื่น สปอร์เห็ดอื่นมันปลิวมาน่ะ คิดว่านะ เอาคิดอันนี้ คิดเองเหรอ เนี่ย เดี๋ยวพอลงคลิปไป เดี๋ยวก็จะมีผู้รู้เนี่ย เข้ามาบอก บางคนก็รู้จริง บางคนไม่ได้รู้จริงหรอก อืม บางคนก็จะว่า เอา สิ้นนี่ <laughs> เอาสิ้นนี่ข่อยคืออัน <laughs> ข่อยคือบ่พา ฮะพี่น้อง เจ้าคือบ่บอกข่อยแหน่ เห็นไหม <laughs> ชิ้นนี้ <laughs> ชิ้นเบ้อเร่อเลย <laughs> น่าจะลืมนะ หลงหลง น่าจะหลงมา อืม ปล่อยให้เขาเดือดสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เทน้ำออกหน่อยนึง มันอันน้ำมันไหลโพด น้ำเห็ดมันออกอีก ข่อยก็ลืมไป เคยต้มแต่น้ำหลายๆ เห็ดน่ะ เขาจะมีกลุ่ม มีกลุ่มมีเพจ มีกลุ่มที่เขา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเห็ดจริงๆอ่ะ ก็มีคนไทยหลายท่านนะคะ ที่เข้าไปศึกษาแล้วก็ไปเรียน เขาต้องเรียนนะ เขาต้องมีการทดลองอะไรหลายๆอย่าง มีหลายๆคนบอกว่า เออ บ้านเราก็ เอาข้าวสารใส่เนาะ เอาช้อนใส่ เอาข้าวสารใส่ ดูถ้าข้าวสารไม่เปลี่ยนสีก็กินได้ ช้อนไม่เปลี่ยนสีก็กินได้ แต่ มันใช้ไม่ได้สำหรับเห็ดที่นี่นะ เห็ดที่นี่น่ะ เชื่อไหมทาก กัดกิน จนตาเหลือก มันยังไม่ตายเลยทุกคน เพราะว่า สภาพแวดล้อมแล้ว แล้วก็ภูมิต้านทานของแมลงและสัตว์ที่เนี่ย มันไม่เหมือนบ้านเรา อืม อากาศและอุณหภูมิบ้านเราสภาพ สภาพอากาศ หลายๆอย่างอ่ะ อืม ไอภาษาที่เขาใช้กันกับพูดไม่เป็นเนาะ นั่นแหละ อากาศบ้านเรามันไม่เหมือน มันไม่เหมือนที่ที่นี่ มันใช้ได้สำหรับ อุณหภูมิอากาศบ้านเรา อืม แต่มาใช้ที่นี่น่ะ มีคน มีคนตุยไปแล้วนะเยอะ หลายคนอยู่นะที่ว่าเอาข้าวสารใส่แล้ว มันจะใช้ได้อ่ะ อืม ที่นี่เขาศึกษามาเป็น โอ้ หลายปีสืบทอดกันมาเยอะ กว่าเขาจะเรียนรู้ กว่าเขาจะรู้ได้ว่าเห็ดอันนั้นกินได้ เห็ดอันนี้กินไม่ได้อ่ะ มันต้องใช้เวลาหลายอย่าง ต้องใช้เวลานาน ไม่ใช่หลายอย่าง ขอโทษ ใช้เวลานานกว่าเขาจะศึกษา ถ่องแท้นะคะทุกคน นี่เริ่มเดือดละ ก็ใช้เวลานานมาก แล้วพี่ฝนก็อยู่ในเพจนะคะ เป็นสมาชิกของเพจ คือเวลาเห็ดอะไรที่เราไม่แน่ใจหรือเราสงสัยหรือเราอยากรู้อะไร พี่ฝนก็จะเขียนโพสต์เข้าไปถามอะไรเงี้ย ก็จะมีผู้รู้นะเข้ามาตอบ แต่ก็จะมีผู้รู้บางคนนะที่รู้ไม่จริงยังใช้ อ่า ใช้วิธีการทดสอบเห็ดแบบเก่าๆอยู่ อืม บา เราต้องดูว่าคนที่เข้ามาตอบเนี่ย เป็นผู้ดูแลเพจหรือเป็น เป็น เป็น อ่า ผู้อะไรนะ ผู้ควบคุมดูแล อืม สมาชิกบางคนก็ใช้ประสบการณ์ แต่บางคนที่ไม่รู้เขาก็บอกว่าไม่รู้นะ ต้องรอคนที่รู้จริงๆเข้ามาตอบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะเรียนรู้ไปใน ใน ในกลุ่มนี่แหละของเขาด้วยอะไรด้วย จากเหตุที่พี่ฝนรู้อ่ะ ก็ดูหนังสือบ้าง หนังสือก็อ่านไม่ออกหรอก เอาใช้แปลเอาบางทีไม่เข้า ไม่ค่อยเข้าใจก็จะเข้าไปถามในกลุ่มนี่แหละ อืม จะมีคำแนะนำดีๆอะไรเงี้ย เห็นไหมทุกคนเปลี่ยนสีละ พูดเยอะไปละ <laughs> เดี๋ยวไปดูตอนมันสุกนะทุกคน ต้มแล้วก็มานอกน้ำเย็นพี่น้อง <laughs> บางดอกบ่ได้ <laughs> มายังไงวะเนี่ย อันนี้ อันนี้ก็พอท่านได้ตัด เออ คือเก่งแถสิ้นอันนั้นไปใส่นี่ <laughs> ลืม อันต้มทั้งดอก ใส่ละ แยกออก นี่จ้า แล้วแหละ เดี๋ยวเขาก็สิเอามาใส่ตะกร้าอันนี้เด้อ นี่จ้ะเขาก็สิเอามาใส่ตะกร้าอันนี้ เขาก็สิมาปั่นเอาน้ำออกจ้ะ เนี่ย ล้างแล้ว ล้างให้ดี นี่ ล้างเอาน้ำเกลือออก งามบ่ ตะกร้าหนึ่งเห็นไหม เอ้า <laughs> มีอีกสิ้นหนึ่ง ฮะ ข่อยนี่บ่คือเก่าดอกเด้อนี่ เห็นบ่ <laughs> เออ บ่เป็นหยัง ข่อยบ่คือเก่าแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> นั่นแหละ แล้วก็สิใส่เอากรองน้ำให้มันหมด แล้วก็สิแพ็ค นี่จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแพ็คแล้วแล้วเด้อพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ ตอนแพ็คเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ จ้ะ กด แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว อันนี้มีเพิ่มเติมที่มีเพิ่มเติมสอง สองแพ็คตรงนี้นะคะ คืออันเนี้ยชิ้นเล็กๆที่ถ่ายให้ดูใช่ไหม มันเป็นเล็กๆใช่ไหม ดอกหนึ่งก็จะหั่น สาม หก เก้า สิบสอง สิบสองชิ้นต่อหนึ่งดอกนะคะ อันนี้ แต่อันเนี้ยหนึ่งดอก และเป็นดอกที่ใหญ่กว่า ก็คือหั่นแค่สี่ชิ้นนะ ต่อหนึ่งดอก เราผ่าตามยาวเลย หั่นแค่สี่ชิ้น นี่ สองแพ็ค หนึ่งหม้อ หนึ่งหม้อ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  แพ็คละหนึ่งหม้อแล้วเนี่ย นี่ก็เป็น ทั้งดอก นี่เป็นผึ้งขาลาย นี่เขียนป้ายเอาไว้ อ่านไม่ออกหรอกนะ ลายมือตัวเองอะ่ะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะตัวเอง เราก็จะรอให้มันเย็นสักหน่อยนึงนะ เสร็จแล้วเราก็จะ พาทุกคนไปดูข้างล่าง นี่จ้ะ สวยเนาะ เวลาตากอะ่ะ มันสดๆ คือมันสวยมากนะทุกคนเนาะ แล้วก็มันจะมีที่แห้งแล้วนะคะ สองตะกร้า นี่นะคะ สองตะกร้า ที่เก็บแล้วนะจ๊ะ อืม สวยไหม นี่ สดกับไม่สดคนละสีเลยนะทุกคน <laughs> อันนี้คือรุ่นที่หนึ่งได้มาแล้วหนึ่งตะกร้า สองตะกร้า และอันนี้ก็คือสองตะกร้าสดนะคะ ที่เราให้ดู เดี๋ยวเรามาดูว่าแห้งแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ <laughs> แต่ไม่ได้เท่าอันนี้แน่ๆ เพราะว่า อันนี้เยอะกว่า นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวเราจะเปิดพัดลมต่อนะคะ นั่นจ้ะ สิ่งที่เราจะเอากลับบ้านนะ นั่นแหละเราก็จะไม่ได้เข้าป่าสองวันนะทุกคน เราก็เลยมาทำวิธีการแพ็คเห็ด ให้ทุกคนดูนะคะ ว่ากรรมวิธีแต่ละอย่าง เราทำยังไงบ้างนะคะ ดูการเก็บมาเยอะแล้ว แล้วเราก็ ดูการแพ็คการวิธีถนอมอาหารของเรานะจ๊ะ เฮ้ย <laughs> เดินขึ้นเดินลง นี่จ้ะทุกคน <laughs> ไปซื้อลูกอมมา เอาไว้สำหรับเวลาเดินป่า แล้วเวลาถ้าเราหน้ามืด มีคนแนะนำมานะ บอกว่าถ้าหน้ามืดนะคะทุกคน ให้อมนะคะ ให้อม ลูกอมหวานๆนะคะ อันนี้ก็จะมีรสเปรี้ยวรสหวานนะคะ เล็บดำ จากเห็ดผึ้งขาลายนะจ๊ะ <laughs> โอเคเนอะทุกคน แล้วก็ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะคะทุกคน <laughs> ดูสิ ไม่เสร็จง่าย โอ้ย กว่าจะแล้ว แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ก็จะไปเก็บเห็ดอีกนั่นเลยจ้ะ